ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้ วันนี้เป็นแมตช์วิ่งวิ่งกระโดดสุดมันสุดฮาจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมมาครับแล้วเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันเลยนะครับผมเย้ มาถึงกระสันเลยละกันไม่ต้องรีรอแหละมาแล้วล่ะอาจจะเกยอ๋อ เซิร์ฟละ25 คนคนอย่างเยอะอ๋อมันเลยแหละท่าเนี้ย อ๋อทีนี้ละมันเลยล่ะจะเกยจะเกยมาแล้วพวกเราลุยกันเลยรอฉันด้วยดิเฮ้ย เราวันด้วยมาแล้วถอยหน่อยจะเกยจะเกยอ๋อฮะอ๋อฮะให้เราวันด้วยสิฮ่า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  รอวันด้วยอ๋อวันเพิ่งเข้ามา อ๋อ มาแล้วพร้อมเลยอาจจะเกยจะเกยเย้ เฮ้ยอาจจะก่อย ฮ่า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 เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยอาจจะเกย รอวันด้วยพร้อม ทำทำทำ
ตีลังกาเหินเวหา
จึงอาจึงรอด้วย รอวันด้วยมาแล้วเย่เย่ เย่
จะเกย ยู ฮิ วู
ถึงแล้วเย่
อ้วนเข้าเส้นชัยเหมือนกัน
เย่ด่านแรกออเดอร์ไปก่อนแล้วกันนะชิวๆไปก่อนอาจจะเกยถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยไม่ต้องให้มันเสียเวลามาแล้วล่ะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะพอแล้วแหละอ่าฮะลุยเลยให้รอฉันหน่อย อ่าฮะ อ่าฮะ
เซิร์ฟละ
25 คนโอ้โหเยอะนะทำไปเล่นไป ว่าชอบเลยคนเยอะ พร้อมโอ้ยพร้อมอ่าฮะ อ่าฮะอ๋อมีคนตกไปเยอะเลยแหละแต่อ้วนไม่ตกหรอกอ่าฮะอ้วนชอบอยู่แล้วอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยให้โทรศัพท์ที่ไหนดังเนี่ย อาจจะเกยจะเกยอาจจะเกย อ่าฮะมาแล้วแหละเตรียมผม
เหินเวหา
โทรศัพท์ดังอีกแล้วสงสัยฉันได้ยินคนเดียวมั้งไม่แน่ใจ ช่างมันเถอะไปกันดีกว่าโอ้ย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 โอ้เกือบเลยเนี่ยโอ้ยเกือบไปเกือบไป เกือบไปถึงเลยโอเคมาแล้วล่ะถึงแล้วล่ะอ๋อ อาจจะเกยจะเกยอ้วนพร้อมเหินมาแล้วครับผมจะถึงเส้นชัยแล้วล่ะ จะถึงเส้นชัยแล้วล่ะโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงยังไงจะถึงแล้วแล้วเดียวอายะ โอเค วันถึงเส้นชัยแล้วล่ะอาจจะเกยวัดดีวันเองแหละจะใครล่ะจะกุยจะกุยเย่ มาแล้วพวกเราเตรียมแล้วล่ะอาหาร มาแล้ววันนี้อ้วนเองล่ะจะใครล่ะ พร้อมแล้วล่ะอาจจะเกยหลายพร้อมอีกแล้ว พร้อมอีกแล้ว ช่างมันเถอะ อะไรก็ช่างมันเถอะนะ ไปแล้วอ๋อเตรียมยังไงเนี่ยอันนี้ยังไงครับอ๋อ คือเป็นนินจาเต่าอ๋อนินจาเต่าอ๋อ นินจาเต่าอาจจะเกยอาจจะเกยอ๋อนินจาเต่ากลับก่อนนินจาเต่าอะไรล่ะอาจจะเกยนินจาเต่า งั้นเดี๋ยวตายนะถอยไม่ถอยอ่ะใจเย็นดีกว่าไปช้านะไปชัวร์ดีกว่ามั้งอาจจะเกยอ๋อ อาจจะเกยอ๋ออันนี้เหมือนเคยเล่นเลยแล้วป่ะไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ อันไหนก็เล่นไปเถอะ พร้อมแล้วล่ะ ไอ้ อาจจะเกยอ๋อไม่เคยนี่อ๋อสีม่วงนี้ไม่เคยเห็นเลยน้ำเงินม่วงๆเนี่ย อาจจะเกยอาจจะเกยเย่เย่ รอวันด้วย อ๋อ พร้อมแล้วอาจจะเกยอาจจะเกย ถึงแล้วล่ะถึงแล้วล่ะอาจจะเกยอันนี้มันเคยผ่านแล้วนะอ๋อมันสลับกันไปสลับกันมาหรือเปล่าเนี่ย คงจะใช่ล่ะช่างมันเถอะ เขาเป็นชัยก่อนแล้วกัน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปแล้วล่ะอาจจะเกย เย้ อ๋อเขาจะใช่กันละ
สบายบือสดือโบ
มาแล้วพวกเราพร้อมอาจจะเกยอ๋อฮะอ๋อฮะปัดเจจ้าเหินไปแล้วล่ะอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะจะเหินไปไหนเนี่ยอ๋อฮะอ๋อฮะเหินแล้วล่ะอ๋อฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะกระโดดไปไหนเนี่ย โอ้โหโคตรโกงอ่ะกระโดดไปนอกโลกเลยล่ะอ้วนแน่นอน โอ้โหอ้วนมันกระโดดไปไหนเนี่ยเมื่อกี้นะอ๋อไปท่าพระจันทร์มาไปทำอะไรท่าพระจันทร์อ๋อไปดูพระ โอ้โหกระโดดมาทีเดียวแซงหมดเลย ขอโทษอ่ะอ๋ออ่าฮะอย่างหอนเลย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยใจเย็นๆอาจจะเกย อ่าฮะเรากระโดดขึ้นไปข้างบนเลยแหละอ๋อแน่นอนอ๋อพร้อมแล้วล่ะไปเยี่ยมอาจจะเกยโอ้โห แบบนี้ถึงเส้นชัยแล้วล่ะอ๋อ กอง
สปริงกระโดดสูง
สปริงสีฟ้าเท่จริงเลยอ่าฮะ พอพอพออ่าฮะ อ๋ออะไรวะเนี่ย อ่าฮะแล้ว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 รีบการอาจจะเกยอยู่ไหนวะเนี่ยงงหมดละอาจจะเกย อาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยพอไม่ใช่แล้วสปริงอ่ะเดี๋ยวมันเลยอาจจะเกยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยพอ พอแล้วแหละเตรียมปา อาจจะเกยเดี๋ยวเลย เอ๊ะมาละหาอ้วนเองละอาจจะเกย เย้อ้วนถึงเส้นชัยแล้วล่ะอ๋อจับจริงๆเลย มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอ๋อ เตรียมแล้วล่ะอาจจะเก๋ ฮ่าฮ่าฮ่าหวัดดีอ้วนเองแหละอ๋อ อ๋อเตรียมแล้วล่ะอ๋อหลายเตรียมแล้วเนี่ยอ๋อ อ๋ออะไรวะเนี่ยอ๋อคืออะไรยังไงอ๋อตอนนี้ก็เลยแล้วนี่ไม่ใช่อ๋อ ไม่รู้แล้วช่างมันเถอะเคยแล้ว ไอ้แบบนี้แดงๆเนี่ย มันสลับไปสลับมานี่นะหรือเปล่าไม่แน่ใจช่างมันเถอะ เตรียมกระโดดอาจจะเก๋ ไปแล้วล่ะ ไปแล้วล่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล รอฉันด้วย รอวันด้วยอ้วนกินกล้วยอยู่บนหลังคา เกี่ยวอะไรกับกล้วยบนหลังคาเนี่ย ไปแล้วล่ะอาจจะเกยมาแล้วล่ะอาจจะเกย
พร้อมเหิน
ไอ้นั่นเหินตาย อ้วนแล้วแหละจะใครล่ะฮะโอ้โห นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรกระโดดตกปลาละกันโอเค กระโดดตรงปลาละกันนะฮะไม่เป็นไรฮะไอ้นายยิ้มรอฉันด้วย อาจจะเกยอาจจะเกยกุ๊ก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 อ่าฮะอ่าฮะสุดท้ายนี่ชิวๆจังเลยเนี่ยอ่าฮะเขาจะใช้แล้วแหละเตรียมเข้าเส้นชัย เตรียมเข้าเส้นชัยให้ รอฉันด้วย รอ หวัดดีไปแล้วล่ะ ตายเฉย อ้วนมาแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกยเย้ เฮียมาแล้วล่ะพวกเราพร้อมเหินมาแล้วล่ะอาจจะเกย เต่านินจา เต่านินจามาแล้วล่ะเหินกลางปลีกโชว์รักแร้ไปหนึ่งทีป้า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 มาแล้วแหละอ๋อเตรียมอาจจะเกย อ้วนนี่มันแรงนี่หว่าแน่นอน ต้องเปรียบเหมือนรถนี่อ๋อ5 ล้านซีซีอ๋อ5 ล้านซีซีเลยเหรออ๋อนี่มันเหาะไปเลย บินมันจะโลดไปเลยอ๋อ พร้อมแล้วอาจจะเกยอ๋อพร้อมกระโดด ตีลังกาเหินเวหา อาจจะเกยตีลังกาเหินเวหา อ๋อไม่ต้องใช้ของดีตัวแล้วจนว่านี่เขาเรียกว่าเดิมๆจากศูนย์ จากศูนย์ไหนอ๋อ ศูนย์ Roblox ศูนย์ Roblox รับประกันความปลอดภัยฮะจากการวิ่งในครั้งนี้อาจจะเกยอาจจะเกยไอ้ยังไงเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะวัน ทิ้งเขาเป็นทุ่งเลยแหละ พอไม่โกงนี่อ๋อมันดูหล่อไงไม่รู้เลย ไอ้ยำเขาเส้นชัยเย้ อาจจะเกย เตรียมอาจจะเกย ฮ่า เตรียมเข้าเส้นชัยล่ะอาจจะเกย พร้อมแล้วล่ะเย้ วันอีกแล้ว มา ถึงแล้วล่ะเย้ อาจจะเก มาละพวกเราพร้อมลุยเย่จะเกยจะเกย นินจาเต่ามาแล้วล่ะ นินจาเต่าอาจจะเกยเป็นนินจาเต่าไปแล้ว แล้วแต่วัน เมื่อวานเป็นลิงวันนี้เป็นเต่า ว้าวอาจจะเกยเย่ไอ้เย่เย่เย่รอฉันด้วย รอฉันด้วย ฮ่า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 อาจจะเกยไอ้พวกเรา
ไปเยี่ยมเหินเวหา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนข้างบน เกือบแล้วล่ะอาจจะเกยไม่เป็นไรแล้วตั้งสติหน่อยไอ้โซล่าถอยหน่อย เกะกะฉัน พร้อมแล้วล่ะเด้งดึง อ๋อกางปีกเป็นนกกระเลียง นกกระเลียง นกกระเลียงไม่ใช่นกกระเลียงนะนกกระเลียงพร้อมแล้วล่ะ พร้อมแล้วล่ะไฮ ไฮ ไฮ ไฮหวัดดีไฮ รอฉันหน่อย ไฮ ไฮไฮ ไฮ ไฮ ไฮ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 มันต้องฉันแหละแสงแล้วนะอ๋อแสงตอนจบ ฉันเก่ง ซื้อสปริงแซงตอนจบ